สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ fun gan channel ในช่วงของฟังเขามานะครับ วันนี้เราจะมานั่งฟังเรื่องลึกลับ เรื่องราวสยองขวัญหรือตำนานต่างๆทั่วโลกที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมานะครับ มันมีเรื่องเล่าที่ผมเคยได้ฟัง คนคนหนึ่ง ซึ่งมี อาการผิดปกติทางสมองหรือวิกลจริต เขาเดินไปเดินมาอยู่ในอำเภอนี้มานานแล้ว หลายคนก็ไม่รู้ว่า ตาลุงคนนี้แกวิกลจริตเพราะอะไร แต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือตาลุงคนนี้แกมักจะเดินหิ้ว ถุงผ้าหรือหิ้วเป็นกล่องอะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่งซึ่งไม่เคยมีใครรู้ว่ามันคือกล่องอะไร ไอ้เจ้าแม็กเนี่ยมาจากกรุงเทพ มันเองมันไม่ได้เป็นคนพื้นที่ที่นี่ มาเพื่อที่จะมาทำงานมันย้ายงานมาอยู่ที่จังหวัดเนี้ย เผอิญว่าวันนั้นเนี่ย มันเจอตาลุงคนนี้ เก็บของเก่า เก็บขยะ หรือไม่ก็เดินอยู่ตามข้างถนนบ้างบางทีก็เดินไปอยู่กลางถนนบ้าง ก็ลักษณะเหมือนคนที่สติไม่ดีทั่วไปบางคนก็อาจจะแบบว่าไล่เพราะความรำคาญ บางคนก็อาจจะเห็นเพราะความสงสารก็เลยหาข้าวหาปลาให้กิน แต่เนื่องจากว่า แกเป็นคนที่สติไม่ดี ได้ข้าวจากชาวบ้านเขาบางทีก็ ยิ้มรับมาตามปกติเอาข้าวไปกินปกติ แต่บางทีเขาเอาข้าวไปให้ก็เหมือนกับว่ากลัวว่าคนอื่นเขาจะมาทำร้าย ก็เลยหาไม้มั่งหรืออะไรมั่งไล่ฟาดพวกคนที่มีจิตใจดีที่เอาข้าวมาให้เขากิน ไอ้แม็กเนี่ยมันเห็นว่า ตาลุงคนนี้เดินอยู่กลางถนน ช่วงที่มันเห็นมันบอกว่าวันนั้นมันออกมาหาข้าวกินมันจัดการบ้านมันเสร็จเรียบร้อยแล้วตกเย็นมันหิวข้าว ช่วงที่มันเห็นเนี่ยประมาณราวๆสักประมาณทุ่มสองทุ่ม ประมาณนั้น มันสั่งข้าวเขากินอยู่ มันเห็นลุงคนนี้ มากับเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้น่าจะอายุประมาณไม่เกิน6 ขวบเป็นเด็กผู้หญิง เดินตามมาด้วย ด้วยความที่แบบว่า มันสงสารว่า เหมือนกับคนที่สติไม่ดีแต่ว่ามีเด็กเดินตามมาด้วยเนี่ยจูงเด็กมาด้วยเนี่ย ทำไมคนแถวนั้นเขาถึงแบบ ไม่ให้ความ ช่วยเหลือหรืออะไร มันสงสารเขา มันก็เลยคล้ายๆว่าสั่งข้าวไว้ให้เขากิน พอได้มาหนึ่งกล่องมันก็เดินข้ามถนนไปช่วงนั้นมันช่วงฝนตกด้วย มันจำได้ว่าตาลุงคนนี้ไปยืนอยู่ข้างๆถังขยะ แล้วก็จูงมือเด็กคนนั้นไปด้วย ลักษณะของตาลุงนั่นก็คือคุ้ยหาของกินอยู่ในขยะอยู่ มันเดินเอาข้าวไปให้เขา มันเดินเอาไปให้เขา ก็ในใจมันก็กล้ากลัวว่าตาลุงคนนี้จะทำร้ายมันหรือเปล่า ตอนที่มันเดินเอาไปให้เนี่ย เดินข้ามถนนไปเนี่ย แม่ค้าที่เป็นคนทำข้าวให้มันเนี่ยก็พูดว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ตาลุงคนนี้บางทีก็แบบคุ้มดีคุ้มร้าย บางทีก็ดีเนี่ยมันก็ดีมันจะ ก็ไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่ถ้าสมมุติว่าสติแกหลุดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเกิดการทำร้ายกันได้ แต่เนื่องจากว่าไอ้เจ้าแม็กเนี่ยมันไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว มันเดินเข้าไปแล้วมันเอาไปข้าวไปให้เขากิน พร้อมกับน้ำอีกขวด2ขวด สิ่งที่มันเห็นก็คือตาลุงคนนั้นเนี่ยก็หยิบข้าวขึ้นมา แล้วก็พาเด็กคนนั้นเดินหายเข้าไปในความมืดอยู่ในซอยเปลี่ยวซอยนั้น นั่นคือสิ่งแรกที่มันเล่าให้ผมฟัง รู้สึกว่าประมาณ 2-3 วันมันก็ใช้ชีวิตของมันไปตามปกติ คืนนั้นเนี่ย เจ้าแม็กเนี่ยมันก็เห็นตาลุงคนนี้อีกแล้ว แต่ว่าตาลุงคนนี้ไม่ได้อยู่ที่ข้างถังขยะทางนั้น แกเดินไปเดินมาอยู่ข้างๆวัด พร้อมกับจูงเด็กคนนั้นไปด้วย แล้วสีหน้าตาลุงนี้ก็เหมือนกับว่า ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา มันสร้างความสมเพชเวทนาให้กับไอ้เจ้าแม็กเป็นอย่างมาก ก็เนื่องจากว่า คือหนึ่งแหละ ตาลุงคนนี้เสียสติด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือว่ามันไม่รู้ว่าตาลุงคนนี้มันจะไปนอนที่ไหน ค่ำมืดดึกดื่นจะไปนอนไหน และอีกเรื่องหนึ่งที่มันรู้สึกว่าสงสารเวทนามากก็คือเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ที่ต้องคอย เดินตาม ญาติหรือพ่อหรือตาหรือใครก็ไม่รู้ที่สติไม่ดีเนี่ยเดินตามไปด้วยเรื่อยๆ มันก็เป็นห่วง วันนั้นเนี่ย มันจอดรถดูตาลุงคนนี้อยู่นาน ตาลุงคนนี้ก็เดินหายเข้าไปในวัดพร้อมกับเด็กคนนั้น สิ่งที่มันคิดก็คือว่าสงสัยตาลุงคนนี้คงจะนอนที่วัดนี้แหละ หลังจากนั้น ผ่านไปได้สักระยะ ไอ้เจ้าแม็กเนี่ย มันเหมือนกับว่าหลังจากที่มันเห็นเนี่ยมันชักเริ่มสงสัยว่า ลุงคนนี้แกเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงเที่ยวจูงเด็กถึงเที่ยวหอบข้าวของแล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากกับตาลุงคนนี้สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวบ้านตอนนั้นเขาเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าบางทีเวลาที่สติแกไม่ดีเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าเอาไม้หรืออะไรไปหวดชาวบ้านที่เขาหวังดีกับตาลุงคนนี้ แต่ใจมันสงสาร แล้วมันก็อยากจะช่วยเหลือ หรือมันอยากจะแบบว่าให้มูลนิธิหรือใครก็แล้วแต่ รับเด็กคนนั้นออกมาที อย่าให้ต้องไปอันตรายอยู่กับลุงคนนี้เลย วันนั้นเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยมันเข้าไปในวัดวัดเนี่ย วัดวัดเนี่ยก็เป็นวัดที่ค่อนข้างที่เก่าแก่แล้วพอสมควร มันเดินเข้าไปเพื่อตามหาตาลุงคนนี้ว่าอยู่ที่ไหน หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ จนมันเดินไปถามพวกเด็กวัดหรือว่าใครที่อยู่แถวๆนั้นน่ะถามว่าได้เห็นคนที่สติไม่ดี เดินเข้ามาพักอยู่ที่นี่บ้างไหม เด็กวัดพวกนั้นก็บอกว่าอ๋อ ตาลุงคนนั้นน่ะเหรอนู่นแกนอนอยู่ตรงศาลานู่น เป็นที่อาศัยประจำของแกมันอยู่ที่ศาลานู่น ได้ยินอย่างนั้นไอ้แม็กมันก็เลยเดินไปหาว่า ลุงลักษณะการอยู่จะเป็นยังไงลำบากไหมอะไรไหมถ้าช่วยเหลือกันได้ก็จะช่วยเหลือกัน พอมันเดินไปเห็นเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ ข้าวของเครื่องใช้ที่วางระเกะระกะมีถุงข้าวมั่งถุงขนมมั่งวางเละเทะแล้วก็มี เสื้อผ้าของ เด็กอยู่ประมาณชุดสองชุด อยู่แถวๆนั้น แต่ว่าตอนที่มันไปเห็นเนี่ยมันไม่เห็นลุงนี่แหละไม่รู้ว่าไปไหน หลังจากนั้นพอมันเห็นแบบนั้นแล้วมันก็คิดในใจว่าปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ คิดว่าต้องหาวิธีอะไรสักอย่างที่จะช่วยเหลือตาลุงที่สติไม่ดีกับเด็กที่เดินอยู่ด้วยตรงนั้น ค่ำคืนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนพยายามว่าหลังจากเลิกงาน ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับขี่ตามหาอยู่ว่าอยู่ที่ไหนไปนั่งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่า มันก็ไปเจออยู่ที่หนึ่ง คือสิ่งที่เห็นคือตาลุงคนนี้ เหมือนเดิมเลยคือเดิน จูงเด็กจะบอกว่าจูงเด็กก็ไม่ถูกซะทีเดียวต้องบอกว่าเด็กคนนั้นเดินจับมือคุณลุงแล้วลุงก็เดินไปเรื่อยๆมากกว่า ไอ้แม็กมันก็เลยแบบพยายาม รวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปหาตาลุงคนนั้น แล้วก็เข้าไปพูดว่า ลุง นอนไหนเนี่ยมีญาติพี่น้องหรือเปล่า ไอ้แม็กมันเล่าให้ฟังว่าตาลุงคนนั้นก็หันมามองหน้า ด้วยสายตาที่แบบ ซึมเศร้าลักษณะก็คือตาลุงนั้นซึมเศร้าเลยแต่สิ่งที่แม็กมันบอกมาว่า ทำไมไม่รู้ เวลาที่มันมองตาลุงคนนั้นเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าตาลุงคนนี้ไม่ใช่คนที่สติไม่ดีน่าจะเป็นคนปกติธรรมดานี่แหละ ตาลุงนั่นก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วแกก็เดินต่อไปต่อไปเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ยตาลุงคนนี้เริ่มเดินขึ้นบนสะพานไปแล้วมันเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำที่หนึ่ง ไอ้แม็กเนี่ยมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถามว่าลุงได้ยินผมไหมเนี่ยว่าบ้านลุงเนี่ยอยู่ตรงไหน สิ่งที่ได้ยินกลับมาคือตาลุงพูดว่า ไอ้หนุ่ม เอ็งช่วยลุงด้วย พูดมาแค่นี้ ไอ้แม็กมันก็เลยถามว่าช่วยอะไรลุงจะช่วยอะไรให้ช่วยอะไร สิ้นเสียงที่แม็กถามว่าให้ช่วยอะไรตาลุงนั้นก็ร้องไห้ใหญ่โตเลยร้องไห้ฟูมฟายใหญ่โตเลย ก็คือเกิดความแปลกประหลาดใจกับแม็กว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลุงจะเป็นอะไรของแกเนี่ยแล้วมันเริ่มมั่นใจได้เลยว่า ตาลุงคนนี้ถึงอาจจะเป็นคนที่สติไม่ดีแต่น่าจะเป็นคนที่พอที่จะฟังรู้เรื่อง น่าจะคุยกันรู้เรื่องอยู่บ้าง มันก็ตัดสินใจแล้วว่า มันต้องหาความจริงให้ได้มันต้องคุยกับลุงคนนี้ให้รู้เรื่องให้ได้ มันก็เลยเดินเข้าไปเพื่อจะพูดว่าลุงไม่ต้องร้องไห้ผมจะมาช่วยนะผมจะมาอะไรตรงนี้ แต่ยังไม่ทันได้อะไรยังไม่ทันได้พูดว่าจะเข้าไปปลอบใจอะไร ตาลุงนั้นก็วิ่งเลยวิ่งแบบ วิ่งแล้วก็พูดว่าอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามลากเด็กคนนั้นแล้ววิ่งตามกันไป วิ่งหนีกันไปไอ้แม็กมันก็พยายามขี่มอไซค์พยายามจะขี่มอไซค์ตามไปตามไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆลุงคนนั้นก็คือ วิ่งหายเข้าไปในวัดวัดนั้น หลังจากนั้นอีกวันหนึ่ง ในค่ำคืนนั้น ตัวมันเองเนี่ยมันไปบอกกับ ตัวของ ลุงเจตว่าตาลุงคนนี้ อยากจะช่วยเหลือตาลุงคนนี้ ลุงเจตเขาก็บอกว่าช่วยเนี่ยมันช่วยได้แต่ว่าแน่ใจแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเขาเพราะว่า ตาลุงเนี่ยแก ต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเราไหม แม็กมันก็เลยบอกว่าผมเห็นเมื่อวานนี้ผมคุยแล้วสายตาแก มันไม่ใช่คนที่เสียสติสายตาแกเป็นคนปกติธรรมดา ลุงเจก็บอกว่าอ่ะถ้าตัดสินใจที่จะช่วยกันแล้วเนี่ยก็ได้เอาอย่างนี้แล้วกันง่ายๆเลย บ้านลุงเจตเนี่ยแกค่อนข้างที่จะเป็นคนมีฐานะแกมีบ้านสวนอะไรของแกอยู่แล้วก็มีลูกน้องอะไรมากมายนี่แหละแกบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เดี๋ยวจะให้พวกลูกน้องเนี่ยไปช่วยกัน พากันไปหาหมอแต่ว่าถ้าสมมุติว่าพาไปแล้วว่าไปหาหมอได้หมอรักษาได้ก็จบกันไป แต่สมมุติว่าไปถึงปั๊บแล้วไปคุยกันแล้วได้เรื่องได้ราวมาตรงที่ว่าตาลุงคนนี้ไม่ได้เสียสติอย่างที่แม็กพูดเนี่ยก็อาจจะรับเข้ามาอยู่ในบ้านแกมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านแกเพราะว่าบ้านแกมีเนื้อที่กว้างแล้วก็มีพวกเรือนหลังเล็กอะไรแบบนี้มีให้พักอาศัยอยู่ ตกลงปลงใจกันคืนนั้นก็พยายามที่จะตามกันไปไปตามหากันตามหากันไป สิ่งที่เจอก็คือตาลุงคนนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเดินกำลังจะเดินขึ้นไปบนสะพานเหมือนเดิม ไอ้เจ้าแม็กเนี่ยมันก็ลงจากรถของลุงเจตเลยวันนั้นก็เอารถปิกอัพกันไป พร้อมกันกับพวกลูกน้องของลุงเจต พอมันเดินลงไปปั๊บมันก็วิ่งเข้าไปเลย หวังที่จะไปเรียกให้ตาลุงที่เสียสติคนนั้นเนี่ย ให้หยุด คุยกัน พยายามที่จะหาทางช่วยเหลือให้ได้ ไม่ว่าจะพาไปโรงพยาบาลหรือว่า จะพาไปบ้านของลุงเจก็ตามแต่ สิ่งที่มันเล่าให้ฟังก็คือเหมือนเดิม ลุงที่เสียสติก็ร้องไห้ร้องห่มแล้วก็พูดมาคำเดิมว่า ไอ้หนุ่มเองช่วยลุงด้วย เองช่วยลุงด้วย พอหลังจากเสร็จคำพูดของตาลุงคนนั้นเนี่ย ไอ้แม็กเนี่ยมันก็ตะโกนเรียกพวกลูกน้องของลุงเจตเนี่ยให้วิ่งลงมาจากรถปิกอัพแล้วก็วิ่งไปรับกัน พอวิ่งมาถึงวิ่งวิ่งกันเข้ามาก็พยายามที่จะพาลุงคนนั้นไปให้ได้ สิ่งเดียวที่ไอ้เจ้าแม็กมันบอกไปมันบอกว่า จับลุงพยายามช่วยกันจับลุงพยายามคุยกับลุงให้ดี ส่วนเด็กคนนั้นเนี่ยอย่าไปทำรุนแรงกับเขาเพราะว่าเหมือนเด็กจะไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวพูดกันง่ายๆก็คงจะรู้ พอสิ้นเสียงคำนี้เสร็จปุ๊บ ลุงเจตแกก็เลยหันมาพูดกับไอ้เจ้าแม็กว่าเดี๋ยวนะ มึงบอกว่า ให้พยายามจับเด็กให้ดีเหรอ ไอ้แม็กก็บอกว่าก็ใช่ไงเด็กที่เดินตามนั่นนะ พอเสร็จคำพูดคำนั้นเสร็จปุ๊บ ลุงเจตเนี่ยแกก็เลยเรียกไอ้เจ้าแม็กบอกว่า มึงไม่ต้องจับแล้วมึงเดินข้ามมานี่มึงเดินข้ามมาฝั่งนี้มาคุยกับกูก่อน ไอ้แม็กมันก็เลยเดินข้ามกลับมาด้วยความสงสัยว่าทำไมเพราะว่า ตัวมันเองเนี่ยสามารถหยุดตัวของคุณลุงที่เสียสติได้แล้วทำไมไม่จับกัน มันก็เลยเดินเข้าไปถามลุงเจตว่าทำไมเรียกกลับมาทำไมเพราะว่า มันกำลังจะจับได้แล้วกำลังจะพาตัวเข้าไปได้แล้ว สิ่งที่ลุงเจพูดก็คือว่า มึงถามลูกน้องกูได้เลยทุกคนเนี่ย น่าจะเห็นเป็นสิ่งเดียวกันคือตาลุงคนนี้เขาเดินอยู่คนเดียว ไอ้แม็กก็เลยบอกว่าจะเดินคนเดียวได้ไงเพราะว่ามีเด็กเดินอยู่ในนั้นเด็กเดินตามอยู่ในนั้น จะไปเดินคนเดียวได้ยังไง ลุงเจก็บอกว่าเด็กคนไหน ไหนเด็กคนไหนมึงชี้ให้ดูกูดูสิ พอสิ้นเสียงที่ลุงเจพูดไอ้แม็กมันหันไปก็คือเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ได้เห็นแล้วไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ด้วยความสงสัยของไอ้แม็กก็คือมันเกิดอะไรขึ้นว่าเด็กคนนั้นหายไปไหน มันก็เลยพยายามเดินเข้าไป เพื่อที่จะไปหาความจริงกับลุงที่สติไม่ดีคนนี้ พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณลุงเนี่ยที่สติไม่ดีเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยร้องไห้ร้องห่มแต่คราวนี้เหมือนกับแบบว่า จับแขนจับมือแม็กว่ามึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วย กูยังไม่อยากไป แต่แม็กก็ถามว่าอะไร คืออะไรกูยังไม่อยากไปคืออะไร พอเสร็จคำพูดคำนั้น ตาลุงคนนี้ ยื่นผ้าห่อ เป็นผ้าอะไรก็ไม่รู้อะมันห่อใส่ของมาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ แล้วก็ยื่นให้ กับเจ้าแม็กพอเจ้าแม็กรับผ้าเสร็จปุ๊บ ตาลุงคนนั้นก็หันตัวลงไปและก้าวขึ้นบนสะพานและกระโดดลงไปในน้ำแล้วหายไปเลย ก็สร้างความตกใจมากเว้ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นก็เลยต้องมีการแจ้งความกัน ว่ามีคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย ตำรวจมาถึง รถมูลนิธิหรืออะไรมาถึงก็แล้วแต่พยายามตามหางมกันอยู่พัก สิ่งที่ทุกคน หวาดกลัวว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นขึ้นจริงๆเพราะว่าคุณลุงที่เสียสติท่านนั้นเนี่ย สรุปว่าจมน้ำตายในคืนนั้น ก็ได้มีการไต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม มาทำอะไรกันทำไมลุงคนนี้ถึงได้โดดน้ำไป ไอ้แม็กเนี่ย มันก็เลยบอกว่าผมต้องการแค่จะมาช่วยต้องการที่จะมาหาที่อยู่ให้คุณลุงท่านนี้ แต่ไม่รู้ว่าทำไมคุณลุงท่านนี้ก็โดดน้ำไป แต่ก่อนที่จะโดดน้ำเนี่ย แกเอาห่อผ้าอะไรไม่รู้ให้กับตัวผมไว้ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าห่อผ้าอะไรไหนขอเปิดดู พอเปิดเข้ามาดูสิ่งที่เห็นก็คือ มันเป็นถ้วยกลมๆที่ มีฝาปิดได้ พอเปิดเข้าไปในนั้นมันคืออัฐิ มันคือกระดูก และที่ติดกับกระดูกนั้นมันคือรูปใบเล็กๆเป็นรูปของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งไอ้แม็กมันเห็นแล้วมันบอกมันจำได้ติดตาเลยว่าเด็กคนนั้นคือเด็กที่เดินตามจับมือคุณลุงคนนี้โดยตลอด เหมือนกับว่าสติมันจะหลุดอะตอนนั้นนะ แต่ว่าลุงเจที่อยู่ตรงนั้นด้วยแกก็เลยเดินเข้าไปจับมือเหมือนกับว่าพยายามให้ไอ้เจ้าแม็กเนี่ยมันคุมสติให้ได้ก่อน ตอนเช้าเนี่ยลุงเจเนี่ย แกก็ไปหาไอ้เจ้าแม็ก ไต่ถามว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ ดีขึ้นหรือยังหลังจากที่เหมือนกับว่าไอ้เจ้าแม็กมันสติหลุดเพราะว่าลุงเจก็กลัวว่า มันจะล้มมันจะได้ไข้มันจะป่วยไป ไอ้เจ้าแม็กมันก็เล่าให้ฟังว่ามันเองเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรแล้ว แต่เพียงแค่ว่ามันสงสัยว่าสิ่งที่มันเจอทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร มันก็ถามลุงเจ สิ่งที่สรุปทั้งหมดที่ลุงเจเล่าให้ฟังก็คือว่าจริงๆแล้วลุงที่เป็นคนที่สติไม่ดีเนี่ย เมื่อก่อนแกไม่ได้เป็นแบบนี้ แกเองเนี่ยมีอาชีพค้าขายแกขายผลไม้อยู่ในตลาดนี่แหละ แต่ว่าเนื่องจากว่าแก มีเมียสวย แล้ว อยู่กินกันได้อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าความที่แบบ เมียของแกเนี่ยอย่างที่บอกก็คือหน้าตาสาสวยคนนู้นคนนี้ก็มาจีบกันไปเยอะแยะมากมายไปหมด ก็เหมือนกับวันหนึ่งทำให้เมียแกเนี่ยรู้สึกว่า หลงระเริงไปหรือคิดผิดไป หนีตามผู้ชายไป พอหนีตามผู้ชายไปเนี่ย แต่ลุงคนนี้ก็พยายามแบบว่า ให้เมียกลับมาให้ได้เพื่อได้มาอยู่ด้วยกันกับลูก พยายามแล้วพยายามอีกเมียก็ไม่กลับมา จนวันหนึ่งแกเครียดหรือแกอะไรก็ไม่รู้ แกดื่มเหล้าเข้าไปหนักมาก แล้วก็เหมือนกับว่าแกขาดสติ วันนั้นเนี่ยแกเอาท่อนไม้ท่อนหนึ่ง ฟาดเข้าไปที่ศีรษะลูกแกจนตาย ด้วยความที่แกเมาหรือความที่แบบสติหลุดหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่หลังจากที่เสร็จสิ้นเรื่องราวหลังจากมันเกิดเหตุไปแล้ว เหมือนสติแกกลับมา แกก็เหมือนกับแหกปากโวยวายร้องไห้ว่า แกฆ่าลูกตัวเองแกฆ่าลูกตัวเองอะไรประมาณนี้แกฆ่าลูกตัวเองเดินไปบอกชาวบ้านบอกว่าแกฆ่าลูกกูฆ่าลูกกูอะไรนองนี้ หลังจากนั้นก็คือเหมือนกับว่า เกิดคดีความได้สักพัก ตำรวจก็คือต้องพา เข้าไปดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่การพาเข้าไปดำเนินคดีกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้อย่างนั้น เพราะเนื่องจากว่า ตาลุงท่านเนี้ย แกเพ้อเจ้อตลอดเวลาแกโวยวายตลอดเวลา จนเหมือนกับแบบว่าแกเหมือนเป็นคนที่เสียสติ แกเหมือนเป็นคนที่สติไม่ดีอะไรประมาณนี้ หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อวัดนั้นเนี่ยที่เป็นคนรับศพของเด็กคนนี้เข้าไปฌาปนกิจ ท่านก็เลยเหมือนกับว่า ลองดูไหมลองดูไหมว่ามันสติไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าเมียมันทิ้งไปแล้ว มันฆ่าลูกตัวเองเนี่ยมันไม่น่าจะใช่คนปกติแล้วแหละมันสติไม่ดีหรือเปล่าประมาณนี้ เหมือนหลวงพ่อก็บอกว่าขอบิณฑบาตไอ้นี่มันไว้แล้วกัน ถ้ายังไงก็ขอให้มันอยู่ที่วัดนั่นแหละ ก็เหมือนเป็นอย่างที่หลวงพ่อแกพูด ตาลุงคนนี้เหมือนเป็นคนที่เสียสติไปเลย หลังจากที่เผาลูกแกไป แกเก็บอัฐิอันนั้นใส่ผ้าห่อไว้พร้อมกับรูปของลูกแก เที่ยวเดินไปไหนมาไหนเรื่อยเปื่อยเป็นคนแบบสติดีมั่งไม่สติดีมั่ง เรื่องราวทั้งหมดที่ลุงเจตเนี่ยแกเล่าให้แม็กฟังมันก็เป็นประมาณนี้ แต่มันก็ยังเป็นปริศนาอีกอย่างหนึ่งตรงที่แม็กมันบอกว่า ไอ้หนุ่ม มึงช่วยกูด้วย กูยังไม่อยากตายกูยังไม่อยากไป ท่านผู้ชมคิดไหม ว่าทำไม ตาลุงคนนั้นถึงพูดแบบนั้น